สวัสดีตอนเย็นจ้า เดนนิสทำกับข้าวเสร็จแล้วพอดี กาแฟก็เรียบร้อย วันนี้มีไก่ทอด แล้วดูอากาศวันนี้ดิ แล้วเดี๋ยวจะต้องไปทำงานเนาะ วันนี้มันวันจันทร์ ฝนตกจ้า น่าเบื่อโคตร จะเรียกว่าอะไรนะ สวีเดนน่ะเขาบอกว่า <laughs> วันวันหนึ่งบางทีมีสาม สามอากาศกันเลย ทั้งร้อน ทั้งฝน ทั้งหิมะ แล้วแต่จะมีอะไรมา ไป ไปกินข้าวดีกว่า ไปจ้า ได้เวลาไปทำงานแล้วนะ ฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องนะ ดูใน เอ่อ แอปที่เกี่ยวกับอากาศแล้ว ฝนจะตกยันตีสองนู่นนะ แต่ไม่เป็นไร ร่มถือมา เสื้อกันฝนก็ใส่มา รองเท้าบูท กันฝนก็ใส่มา นี่ แล้วอากาศอยู่ที่ เจ็ดองศาเนาะ <sighs> คือ แค่บ่นเรื่องอากาศอีกแล้วอะ ยังไม่ชินอีกเหรอ เดี๋ยวคนอื่นๆที่เขาอยู่ต่างประเทศเหมือนกัน เขาจะจีมาบ่นนะเอา ทำไมไม่ชิน แป๊บๆเดี๋ยวก็ร้อนแล้ว เออ อ่ะๆๆ คนเรามีสภาพจิตใจต่างกันเนาะ ความคิดก็ต่างกัน นายอยากบ่นนะก็บ่นบ้างเถอะ แหม บ่นเรื่องอากาศแค่นั้นเอง ไม่ได้บ่นเรื่องชาวบ้านคนอื่นๆทีอะ เมื่อกี้นี่เห็นหมา คนที่เขามีหมาเนาะ เขาก็พาหมาออกมาเดินข้างนอก ออกมาถ่ายทุกข์ปลดทุกข์อะไรของเขาก็ว่ากันไป เห็นใส่เสื้อ เสื้ออะไรอะ เห็นหมาใส่เสื้อกันฝน สีเขียวตองเลย น่ารักเชียวแหละ แต่ก็ว่าเขาเลี้ยวเข้าซอยบ้านเขาไปแล้ว อ่ะ เราก็ไปตามทางของเราดีกว่าเนาะ เออ เออ ใช่ <laughs> เอ่อ วารินทร์ที่เขาดูคลิปนะ แล้วก็คอมเมนต์นะอยู่เรื่อยๆนะนะ ขอบคุณมากที่เข้ามาแบบว่าคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆ มีอยู่คนเดียวนี่แหละ คนอื่นๆไม่ค่อยเข้าคอมเมนต์สักเท่าไหร่ แต่นะก็ดีใจนะที่มีคนคุยด้วย เอ่อ จ้า วรินทร์ นะเนี่ยได้ลูกสาวเยอะนะ วันนี้ลองนับแล้ว ว่าลูกสาวที่คลอดมาตั้งแต่ปีนี้นะ ตั้งแต่เดือนกุมภา ตั้งแต่เดือนกุมภาที่ทำงานมาจนถึงสิ้นเดือน เอ่อ เมษาเนี่ย นายได้ลูกชายไป สิบเอ็ด คน แล้วก็ลูกสาวเนี่ย สิบหก ปกติไม่ค่อยจะนับนะว่ามีลูกสาวมากเท่าไหร่ แต่ว่าหลังจากที่ว่า เอ่อ คุยเรื่องว่าตัวเองทำงานอะไรมายังไง เมื่อคืนผ่านไปแบบไหนหรืออะไรเงี้ย ปกติจะเข้ามาบอก เออ วันนี้ได้ลูกสาว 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 ในขณะที่ปีที่แล้ว ได้ลูกชายเยอะ แต่ก็ไม่เคยนับนะ ว่าสรุปแล้วเนี่ยลูกชายได้มากกว่าลูกสาวจริงไหม แต่ตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่มาบอกเล่ากัน เออว่ะ ได้ลูกสาวเยอะกว่าจริง เดี๋ยวดูว่าคืนนี้จะเป็นยังไงเนาะ อ๋อ แล้วเมื่อวัน เช้าวันศุกร์ที่ออกกะมา ก็มีแม่ที่ เขามานอนรอคลอดลูกที่เขาเสียในท้องอีกแล้วนะ <sighs> คิดว่าผ่านไปแล้วสามวัน เขาคงจะคลอดไปแล้วแหละ แล้วก็ หวังว่าคงจะไม่มีแม่ที่มา เอ่อ เข้ามาแล้วคลอดลูกเสียอีกอย่างที่น้าบอกนะ พอมีแบบเนี้ยเข้ามาก็จะเข้ามาประมาณ สองถึงสี่ เคสที่มาคลอดลูกที่เสียในท้อง เอ่อ ในช่วงระยะเวลาใกล้ๆกันแบบว่า หนึ่งถึงสอง วันเข้ามาแล้ว หนึ่งถึงสอง วันเข้ามาแล้วหรืออะไรเงี้ย คราวที่แล้วที่น้าบอกไป ซึ่งน้าตัดต่อคลิปไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะ ที่บอกว่าเขาเข้ามาแล้วจะเป็นแบบนั้น จริงใช่จ้ะ เขาเข้ามาอีกคนหนึ่งที่มาคลอดลูกที่เสียในท้องเหมือนกัน แต่ครั้งนั้น เออ คือเขาท้องแบบท้องพร้อมจะคลอดแล้วอะ สามสิบแปด วีคแล้วอะ เออ ที่เข้ามาเมื่อวันศุกร์นี่ก็ สามสิบแปด วีคแล้วเหมือนกัน ก็คือ <sighs> สงสารเขาอะนะ ก่อนออกมาเมื่อกี้นะ แดนนี่ก็ถามนะว่า เสื้อกันฝนเธอก็ใส่ เธอยังจะกางร่มเพื่อ บอก เอาเสื้อกันฝนก็กันเปียกจริง แต่ฉันมีกระเป๋าเว้ย เออ เป็นกระเป๋าเป้นะ จริงๆแล้วเขาบอกว่าของ เอ่อ เรีย อ่ะ ของ เนี่ย แร่ข้องแก่นเนี่ย จำไม่ได้แล้วว่า แร่เป็นข้องแก่น <laughs> ปกติไม่เคยจะจำกระเป๋าอะไรใดๆได้เลยนะว่ายี่ห้ออะไรใดๆ อ่ะ ยังไงก็แล้วแต่ เขาบอกว่ากันฝนอยู่นะ แต่ว่าเพื่อความมั่นใจไม่ดีกว่า เดี๋ยวของมันจะชื้นเนาะที่อยู่ในกระเป๋าหรืออะไรเงี้ย นี่เดี๋ยวอีกประมาณไม่กี่นาทีรถก็มาละ อ่ะ แล้วดูบรรยากาศ ฟ้าเป็นน้ำขนาดนี้ เงียบได้อีก คนอื่นที่เขาไม่ต้องออกไปทำอะไรข้างนอกเขาคงไม่อยากออกข้างนอกกันเนาะ อากาศแบบเนี้ย บรรยากาศแบบเนี้ย วันนี้ขอบอกเลยจ้า สวัสดีวันที่สอง วันนี้วันเกิดลูกสาวอายุยี่สิบหกปี แล้ววันนี้เมื่อคืนเนี่ยงานไม่ค่อยมากเท่าไหร่วันนี้นะเลยขอออกเร็วนะ เออ ตอนนี้กี่โมงอะ ประมาณหกโมงสี่สิบห้า ออกเร็วไปประมาณ สามสิบห้าหรือสี่สิบนาทีนี่แหละ ก็จะได้ถึงบ้านเร็วหน่อย ความที่ว่า เอ่อ งานไม่มากเนาะ ก็เลยไม่ได้รูปสักคนหนึ่งเลย อ่ะ เดี๋ยวนะขอตัวกลับบ้านก่อน ใกล้ถึงบ้านแล้วจ้ะ ฝนลงเม็ดอีกแล้วอ่ะ วันนี้สงสัยฝนจะตกทั้งวันอีก แล้วก็เห็นเพื่อนดู เอ่อ พยากรณ์อากาศเอาไว้นะ จากโทรศัพท์นี่แหละ ว่าช่วงบ่ายๆอ่ะ เอ่อ เดี๋ยวจะมีแดดเนาะ ก็คงช่วงบ่ายคงจะอากาศดี ยังไงก็แล้วแต่ฝนตกๆแบบนี้ นอนกลางวันน่าจะสบายเนาะ ไม่ร้อนไม่หนาว แต่จริงๆแล้วอ่ะช่วงนี้ไม่ได้ร้อนหรอก <laughs> อ่ะ เดี๋ยวใกล้ถึงบ้านแล้วหาอะไรกินแล้วก็ เอ่อ ล้างหน้าแปรงฟันเตรียมตัวนอนเลยดีกว่า ไปเจอกันตอนเย็นนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ สวัสดีตอนเย็นนะ ได้เวลาไปทำงานแล้ว แต่วันนี้นะ ตอนนี้เลยที่ดูจาก แอป อยู่ที่เก้าองศาจ้ะ ก็มีการ เอ้ย ก็มีเย็นๆอยู่นะ <laughs> แต่บางที่เนี่ย เห็นสาวๆทางเนี่ย ที่อยู่สวีเดนเขาบอกโอ้ยอากาศของเขาดีมากแล้วอะ หรือว่าน้าเป็นคนขี้หนาวอะ <laughs> เออ หนาวอยู่คนเดียวเนี่ย หรือว่า ของเขาอากาศดีจริง เพราะเขาใช้ชีวิตกลางวันเนาะ ส่วนน้านั้นใช้ชีวิตกลางคืน ซึ่งพอเวลาเริ่มเย็นๆเนี่ย เอ่อ ก่อนที่จะเข้าหน้าร้อนจริงๆอะ อากาศตอนเย็น อากาศตอนกลางคืน กับตอนเช้าตรู่ตอนน้าเลิกงานเนี่ย มันยังคงหนาวอยู่นะ พอสักสายๆ เที่ยงบ่ายไปแล้วอ่ะ ของเขาอ่ะได้อากาศดีอยู่ เขาก็ใส่เสื้อยืด เสื้อสเวตเตอร์อย่างเดียวก็ได้ ไม่ต้องใส่เสื้อ <laughs> แจ็คเก็ตเหมือนของน้านี่ไง แต่วันนี้น้าก็ถือว่าน้าใส่แจ็คเก็ตตัวบางอยู่นะ ก็มีการเย็นๆอยู่ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวยืนรอรถเมล์แค่แป๊บเดียวก็ขึ้นรถไฟละ ก็คือช่วงระยะเวลา สั้นๆ ประมาณไม่เกินสิบนาที อ่ะ ไปกันเลยจ้ะ ว่าจะบอกว่าไปกันเลย ลืมบอกไป ว่า งานที่ น้าสมัครไปอ่ะ ที่เป็นพาร์ทไทม์อ่ะ เป็นรายชั่วโมงอ่ะ เออ เขาอยากให้น้าเนี่ยไป เอ่อ ไปเรียนรู้งานสองวันเนาะ ซึ่งน้าเนี่ย ลงไปแล้ว แล้วก็เขาบอกว่า เออ ให้เธอไปได้ วันที่สิบกับวันที่สิบเอ็ด เดือนนี้จ้ะ ก็อาทิตย์หน้านี่แล้วนะ พออาทิตย์หน้าเนี่ยน้าหยุดใช่ไหม วันที่สิบที่สิบเอ็ดเข้ากะบ่ายของที่ใหม่นะ เข้าบ่ายโมงครึ่งเลิกสะเลิกสามทุ่มครึ่ง แล้วก็วันที่สิบสองน้าทำกะเอ็กตร้ากะ ดึกของน้าเองที่ทำงาน ส่วนวันที่สิบสาม เอ่อ เพื่อนเนี่ยขอเปลี่ยนกะ เพราะเพื่อนเนี่ยเขาอยากจะไป ดู Melody Festival คือการแข่งขันร้องเพลงอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งน้าไม่ได้ดูนะ ก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ แล้วมันเป็นแบบ รอบชิงชนะเลิศแล้วบอก เออ ไปเถอะเดี๋ยวฉันทำแทนให้ เพราะยังไงฉันก็ต้องทำงานวันที่สิบสองอยู่แล้ว มันไม่ต้องนอนใหม่เพื่อที่จะไปทำแทนเขาไง ก็เลยว่า อาทิตย์หน้านี่หยุดจริง แต่ก็ ไปทำงานก็หลายวันแล้ว แต่เพื่อนเนี่ยทำแทนน้าของคืนวันอาทิตย์นี้นะ ก็คือเดี๋ยวน้าทำวันนี้วันอังคาร ออกกะเช้าวันพุธ แล้วก็ หยุดก็คือพุธกับพฤหัส แต่พฤหัสเนี่ยไปตรวจ สุขภาพให้กับที่ใหม่เขา เพราะเขาอยากได้เนาะ เออ ว่าน้าเนี่ย สุขภาพดี หรืออะไรประมาณนี้ ร่างกายแข็งแรงดี ไม่มีโรคติดต่อหรืออะไรใดๆ อะไรประมาณนี้ เอ อ แล้วก็ เขาบอกมาว่าอยากจะให้ เอ่อ ไปฝึกงานกะดึกของของที่ใหม่ด้วยน้าเนี่ยก็เขียนตอบเข้าไปแล้วว่าวันที่สิบเก้า ของเดือนเนี่ยวัน คือวันศุกร์น้าไปทำได้เพราะของกะของตัวเองเนี่ยก็คือพุธกับพฤหัส ก็เลยต่อไปเลย วัน ศุกร์จะได้ไม่ต้องมานอนใหม่นึกออกไหมคนทำงานกลางคืนเนี่ยพอเวลาจะทำกะตรงไหน กะดึกตรงไหนสักกะนึงก็คือกลางวันต้องนอน เพื่อที่จะไปทำกลางคืนแต่ถ้าเกิดว่าเราทำอยู่แล้วอ่ะเรานอนไปแล้วไงยังไงก็ต้องนอนออกกะแล้วก็ต้องกลับมานอนอยู่ดี ก็เลยเอาต่อเนื่องไปเลยจะได้แล้วแล้ว สวัสดีเช้าวันที่สามจ้า ออกกะแล้วเนาะ ค่ะวันนี้ไม่ได้จะทำอะไรนอกจากว่านอนตื่นขึ้นมากินข้าวแล้วก็นอนคือพักผ่อนพักผ่อน แล้วพรุ่งนี้เนี่ยค่อยออกไปตรวจสุขภาพเนาะ เมื่อคืนงานที่ผ่านมาโอ้งานเยอะอยู่ เออน้าเนี่ยอยู่ฝั่งหมู่ทอกหนึ่ง เอ่อ จะเรียกว่าไม่ใช่ฝั่งที่แบบว่าคนเข้ามาคลอดแต่ว่า เอ่อน้าไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่เมืองไทยอ่ะหรือว่าที่เมืองอื่นๆหรืออะไรเงี้ยจะเป็นเหมือนกันไหมเนาะ เขาจะมีเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเธอเริ่มเปิดเริ่มเขาจะมีว่าโทรมาคุยอาการกันก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่านั้นน่ะเขาจะบอกว่าเออเธอเข้ามาตรวจดูสิเผื่อปากมดลูกเปิดอะไรมากน้อยแค่ไหน ก็คือเข้ามาตรงจุดนี้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าปากมดลูกไม่เปิดหรือว่าอะไรใดๆเนี่ยก็ส่งเขากลับบ้านเออนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดปากมดลูกเปิดก็จะเอ่อย้ายเข้าแผนกไปแผนกทำคลอดที่น้าทำนี่แหละก็คืออยู่อยู่ชั้นเดียวกันแหละ แบบว่าอยู่ กำแพงติดกันเลยอะไรอย่างนี้แหละ <laughs> แล้วเมื่อคืนน่ะน้าอยู่ฝั่งนั้น ก็คืออยู่ฝั่งที่ไม่ได้จะทำคลอดใครแต่แต่แต่ ก็ยังว่า <laughs> ก็มีแม่คือท้องลูกสามเนาะก็เข้ามาเขามีอาการปวดท้องนี่แหละ เอ่อมดลูกบีบตัวนี่แหละแต่ก็เลยว่าเออก็ไม่ได้บางทีมันก็ตอบยากเนาะว่าเขาจะคลอดเลยหรือเปล่าตอนที่เขาเข้ามาตรง ตรงนั้นน่ะตรงจุดนั้นน่ะ เอ่อพยาบาลผดุงครรภ์เนี่ยเขาก็ตรวจ ปากมดลูกแล้วว่าเปิดน่ะ ห้าหกเซน แล้วทีเนี้ยก็กำลังว่าเออเดี๋ยวเขียน เอ่ออะไรให้เสร็จก่อนแล้วก็โทรไปติดต่อกับแผนกแผนกทำคลอดว่าเนี่ยเดี๋ยวจะส่ง แม่ท้องสามเนี่ยไปนะเตรียมห้องให้เขาด้วยแล้วเขาอยากได้บล็อกหลังอะไรอย่างนี้ไง ยังไม่ทันจะได้เขียนเสร็จเลย น้าเนี่ยเดินผ่านแล้วได้ยินเสียงเขาร้องบอกเนี่ย ก็เดินหันไปบอกบอกเอ่อ ผดุงครรภ์บอกเนี่ยเขาปวดท้องมากเลยนะเขาเจ็บมากเลยทีนี้ เอ่อผดุงครรภ์ก็ไปอยู่ด้วยกันกับเขา สักพักผดุงครรภ์อีกคนหนึ่งอะน้ากำลังไป ทำงานอยู่กับเอ่อกับอีกครอบครัวหนึ่งที่เขาเข้ามาเหมือนกัน แล้วจะบอก เธอ เอ่อ ทีเลียบอกว่าให้เธอไปแล้วก็เอา อุปกรณ์ไปด้วย <laughs> คือคือเขาจะคลอดลูกพอเข้าไปนะกำลังเบ่งเลยก็เลยย้ายไปไม่ทันสรุปแล้วก็คลอดอยู่ด้วยกันกับฝั่งที่ว่า เอ่อมาตรวจนี่แหละ อืม เออ แล้วก็ แล้วก็ตอนเช้าอีกนะ เอ่อ นี่ก็แม่ลูกสอง แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนเขายังเด็กอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็ลูกคนแรกเขาเพิ่งคลอดไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ไม่นานมานี้เอง แล้วเขาเนี่ยโทรเข้ามาก่อน แล้วก็เพิ่งปวดท้องได้สักตอนประมาณตีสี่ครึ่งเนาะ ตีห้า ตีห้ากว่าๆ ใช้เวลาเกือบชั่วโมงหนึ่งที่ว่าจะเดินทางมาถึงตีห้ากว่าๆ ก็เขามาถึงโรงพยาบาล แล้วเขาแบบว่า เอ่อ กรีดร้องแล้วอ่ะ อืม เขาบอก ฉันจะคลอดแล้ว อะไรอย่างงี้ ก็วิ่งพาเขาเข้าไป แต่เนี่ยได้ไปทันเข้าไปในห้องคลอดอยู่นะ พอเข้าไปได้ถอดกางเกงลง หัวอยู่แค่นี้แล้วค่ะ เออ แล้วก็คลอดออกมาเลย ก็เลยเนี่ย ที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้ เอาเป็นว่าคนแรกลูกสาว แล้วก็คนที่สองเนี่ยลูกชาย อ่ะ น้าใกล้ถึงบ้านละ เดี๋ยวยังไงไว้ เจอกันตอนเจอกันจ้า